คือผมไม่อยากหลงลืมตัวเองไปมากกว่านี้ ช่วงปีใหม่ผมเลยกลับไปที่ที่ผมจากมา หลายปีแล้วที่ผมออกตามความฝันความสำเร็จ หรือผมอาจจะแค่กลัวว่าชีวิตตัวเองมันไม่มีความหมาย ผมก็ไม่รู้อะ
ทำจริงๆนะพวกโปรแกรมเมอร์มันก็ทำได้หมดแล้วแต่สายทำแอปพวกโทรศัพท์อย่างนี้ก็ได้
ผมทั้งได้แล้วก็พลาดประสบการณ์
ผมสอบแม่งเขาสอบจนแม่งสอบเข้าจนทะลุลมปาก
หลายๆอย่าง จากการทำงานตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
หลายครั้งที่
เออ
ผมคิดถึงบรรยากาศกับเพื่อนสมัยเรียน
เออ คนแก่ อะไรบอก แต่
แค่ได้ดื่มเบาๆกับพวกมันก็
มีที่สอบเป็นคณะเลยนะ ไปเรียนเองมาหมดเลย
พอให้หายคิดถึงความทรงจำในวัยเรียนได้บ้าง
ที่มันทำ 2 ชั่วโมงกะเช้าพักสองแล้วก็ทำอีก3 วันกลายเป็นกะกลางคืน เออแล้วคือโคตรเหนื่อยคือสลับเวลาแบบเวลานอนเวลา
ผมเคยรักการเดินทางมากๆ ผมยังพอจำความรู้สึกของมันได้นะ แต่ด้วยข้ออ้างของวัยทำงานแล้วก็ความสำเร็จทำให้ผมต้องห่างจากมัน รสชาติของการเดินทางมันเหมือนกับ เราได้กินเมนูที่เราไม่รู้จัก ในร้านที่เราก็หลงเข้าไปด้วยนะ เราไม่รู้อะไรเลย แต่รสชาติมันทำให้เราจดจำอะ วันนั้นผมเดินทางไปในอำเภอหนึ่งของจังหวัดลำปาง ที่นั่นมันไม่ใช่ที่เที่ยวที่ถ่ายรูปอะไรพวกนั้นนะ ผมตั้งใจไปเยี่ยมน้าของผม
การ
แกย้ายจากกรุงเทพมาอยู่ที่นี่ได้สักพักแล้ว
ถึงตัวบ้านแต่ไม่ใช่แต่บ้าน
การมาที่นี่แล้วก็ได้เห็นชีวิตของแกตลอดช่วงที่ผมกำลังโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยแม่งคอยย้ำเตือนผมถึง
อันนั้นเพิ่งเอามาจากบ้านเปิ้ลนะ
ดินแดนที่คนเขาไม่ไปกัน เส้นทางที่อาจจะไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ แต่ก็ ไม่ได้หมายความว่ามันผิด มันแค่แตกต่าง เหมือนจะ ประมาณนั้น
ป่าไม้บ้านเราขนาดนี้อากาศจะไม่ดีได้ยังไง เขาตัดต้นไม้
จริงๆผมมันมีความกลัวอยู่มากนะ กลัวที่จะเป็นตัวเอง กลัวที่จะแตกต่าง คือยิ่งแก่ก็ยิ่งกลัว แต่ไอสิ่งที่ผมกลัวที่สุดเลยอะ
อ่ะไปเลยก็ได้
ก็คงกลัวความเสียดายในชีวิต กับสิ่งที่ผมไม่กล้าทำ ไม่ได้ลองทำ
ไปนู่นเดี๋ยวเลย
นั่นมันคงเป็นความกลัวที่ดีนะ มันยังผลักให้ผมไปต่อ ผมแม่งเกือบกลายเป็นพวกบ้าความสำเร็จไปละ หรืออาจจะยังเป็นอยู่ก็ได้ อาจจะยังเป็นอยู่ด้วยซ้ำไป ก็นะ สังคมแม่ง ก็เอาแต่โชว์แล้วก็ให้ค่าความสำเร็จกัน จนบางทีก็ลืมฉุกคิดความหมายแล้วก็นิยามของมัน ตัวผมเองก็ เอาแต่คิดถึงแต่ปลายทาง ซึ่งมีจุดหมายมันก็ดีนะ แต่ถ้าผมไม่ enjoy the process ไม่สนระหว่างทาง ผมเดาว่ามันคงไม่ใช่ทางที่ผมอยากไปแล้วล่ะ ในที่สุดผมก็มาถึงบ้านปู่กับย่าที่ตั้งอยู่นอกเมืองลำปาง ผมตั้งใจมาใช้วันปีใหม่กับครอบครัวฝั่งพ่อ เหมือนเมื่อก่อน ผมใช้เวลา10 ปีที่ผ่านมาไปกับการสร้างตัว จนรู้สึกหลงลืมตัวตนข้างในไป ตัวตนที่มัน ธรรมดา เมื่อผมเห็นคุณค่าที่แสนธรรมดาในตัวเอง มันก็ทำให้ผมได้รับรู้ถึงคุณค่าของโลกภายนอก
ทอดกรอบๆแล้ว
ความโชคดีในชีวิตผม คือการเกิดมาในครอบครัวธรรมดา ที่ก็มีปัญหา ไม่มากไป ไม่น้อยไป
ครับ ไม่มีครับ
มันอาจฟังดูแปลกเว้ย แต่สำหรับผมเนี่ย การมาหาครอบครัว เหมือนกับการออกจากคอมฟอร์ตโซนเลย
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมเคยไม่เข้าใจว่าวันที่ครอบครัวเขามารวมตัวกันเนี่ย มันสำคัญยังไง
คนเป็นหมดอ่ะ คุณจะให้มันได้เปลือกได้มันนะ
แม่งลุ้นมากเลยเนาะสองคนเนี้ยเนี่ยคนดูเนี่ย <laughs> ลุ้นไปไหมวะ
แต่ผมได้กำลังใจทุกครั้งเลยนะ จากการได้เห็นทุกคนเติบโต
ที่เราไม่รู้ที่สารรู้
ทั้งเด็ก ทั้งผู้ใหญ่ คือผมรู้สึกอยากจดจำอะว่าผมมาจากไหน ไม่ว่าผมจะไขว่คว้าจะสร้างตัวตนไปได้ไกลยังไง ผู้คนแล้วก็สิ่งแวดล้อมเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของผม ครอบครัวอาจไม่ใช่ support system ของผม แต่ผมก็ไม่ได้อยากปิดกั้นตัวเอง จากความรู้สึกของการมีครอบครัว ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบเลยเว้ย ครอบครัวก็เช่นกัน ถึงอย่างนั้น มันก็ยังมีคุณค่า วันรุ่งขึ้นผมเดินทางกลับกรุงเทพ เพื่อมากินข้าวกับครอบครัวฝั่งแม่ ก็นี่แหละครับ จริงๆชีวิตผมก็ ธรรมดาธรรมดา
เฮ้ยไม่ต้องอย่าไปสนใจกล้องดิ โอ้ผิดเลยอ่ะไม่เป็นไรก็ไปรีเป็นข้างนั่นแหละ
มีผู้คน มีเรื่องราว มี passion แล้วก็มีปัญหา ทุกอย่างล้วนเป็นส่วนหนึ่งในตัวผม แล้วมันก็ทำให้การเดินทางของผมเนี่ยมีความหมายขึ้นกว่าเดิม
อยู่ตรงนี้ไง ถ่ายวิดีโอถ่ายได้เดี๋ยวถ่ายด้วยกัน หนึ่งสองต้องทำท่าอะไรหนึ่งสองแชะ ยังไงดี
นี่คือทำยังไงนะนี่คือ
อัดวิดีโอ
อัดวิดีโอ